อันนี้คือ step ผมก็ตัดแผงคอปุ๊บแล้วก็ตัดแกนเห็นไหมแกนหายเลยไม่เห็นใช่ไหมเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยอันนี้คือไฟใหม่ของหมาโคล่านะครับก็เพิ่งต่อไปนะเยอะอยู่นะ อันนี้แบบไหลแล้วก็แบบเปิดแบบนิ่งแบบกระพริบ ปัง
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้ได้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
โอ้ยกคนง่าย โอเคอันนี้ก็เซฟ test ใหม่เอ้ยไม่ใช่ ลองโช้คใหม่นะครับก็ไม่ได้อันของใหม่หรอกก็คือแบบไปตัดแกนแล้วก็เซตใหม่เนาะ รถขาเกียร์ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลอง test สักรอบเนาะ มาดูว่าโช้คใหม่จะหนึบดีไหมหรือจะนิ่งหรือเปล่าคือล่าสุดเนาะให้ตัวขี่มันสายมากเลยทุกคนวันนั้นผมก็ลองเนาะยางมันแปรแต่ตอนนี้เติมแล้วแหละ น่าจะได้อยู่ โอเคเดี๋ยวรอรถสักหน่อยเนาะเดี๋ยว test โอเคเดี๋ยวฟังเสียงกันดีกว่า เพราะเจม53นะใส่50 มิล โอ้ลืม เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจยกนะคือตีนมันหลุดเลยโอ้ตกใจหมด โอ้ยเสียวอยู่ มือไม้ชาหมดเลย <laughs> เมื่อกี้ว่าจะเบิ้ลเล่นโอ้ยรอบมันสูงเนาะที่จริงอ่ะผมก็ยกแบบเบาๆเนาะเกียร์2อ่ะ เมื่อกี้เกียร์1บิดแรงไปตีนหลุดด้วยเมื่อกี้เนี่ย ว่าจะถอยตีนกลับมานะโอ้เกือบแล้ว เป็นไงทุกคนว่าได้ไหม เพราะว่าทรงมันก็ได้อยู่นะว่าหน้าก็ต่ำแล้วเนาะ ผมลืมอย่างหนึ่งไว้ทุกคนมาดูตรงนี้ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยผมรัดไว้เว้ยตอนที่เราถอดบังโคลนอ่ะเพราะว่า มันอันนั้นเนาะ ที่จริงมันต้องอยู่ก่อนบังโคลนตัวนี้เนาะแต่เราแบบ ลืมใส่อ่ะเดี๋ยวต้องไปถอดใหม่แล้ว แต่ผมว่าหน้ามันก็ต่ำไปนะหรือมันต่ำไปเปล่าถ้าอยากให้มันยกขึ้นก็คอมเมนต์แล้วกันเนาะถ้าทรงมันไม่ได้อะ เดี๋ยวผมขอตัวถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวจะ เช็คอีกรอบเนาะเมื่อกี้ตื่นเต้นอยู่ เมื่อกี้ออกตัวมันก็ไม่นิ่งนะเห็นไหม เวลาออกตัวไว้แนะนำให้แบบออกตอนที่แบบเรามีความห้าวเนาะถ้าเราออกแบบตอนที่เรากลัวมันจะแบบไม่เต็มที่ถ้าเราแบบตื่นเต้นหน่อยมันก็นั่นแหละเอาแบบเต็มที่ไปเลย แต่มันก็อันตรายนะก็ไม่ค่อยลอกเลียนแบบนะครับก็โอเคเดี๋ยวขอตัวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งเดี๋ยว เช็คให้ดูอีกรอบหนึ่งละกันเนาะอุตส่าห์ได้มาแล้วไป โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะวันนี้ก็พบกับผม ดร๊ากอาย Channel วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตบักเงินแล้วก็บักโคล่านะครับตอนนี้ก็กำลัง จะประกอบเนาะ โอเคอันนี้ก็แว่นใหม่นะ ก็ใส่เฉยๆอ่ะมีเนาะนี่มาดูอันนี้คือคลิปก่อนใช่ไหมที่ผมเอาบักเงินอะไปตัดแผงคอไว้ทุกคนมาดูผลงานที่แบบช่างโยจัดให้นี่มาดู เห็นไหมตรงนี้หายไปแล้วใครยังไม่ดูนะว่าก่อนตัดเป็นยังไงเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่แบบแต่งรถใหม่ๆเหมือนผมนะผมก็ตัดมาหลายคันแต่ไม่เคยถ่ายให้ดูเนาะแบบเนี้ยปกติก็จะใส่ประกอบเลยมาดูกันอีกทีแล้วเป็นยังไง อันนี้คือ step ผมก็ตัดแผงคอปุ๊บแล้วก็ตัดแกนเห็นไหมแกนหายเลยไม่เห็นใช่ไหมเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย แล้วมันจะมีอย่างหนึ่งไว้ทุกคนก็คือแบบแกนโช้คอ่ะมันจะมีเป็นข้อเนาะเอาไว้ใส่น็อตตรงเนี้ยมันก็ไม่มีแล้วตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละอันนี้คือ ตัดแกนแล้วก็ตัดแผงคอแล้วก็เซ็ตน้ำมันใหม่มาดูแล้วการยุบ อ่ะฮะดูแล้ว เดี๋ยวยุบให้ดู เงียบเป็นไง หนึบไหม เย็ดโคตรหนึบอ่ะเดี๋ยวผมจะไปเอาบังโคลนหน้ามาใส่เนาะแล้วก็บังโคล่ามาดูบังโคล่า อันนี้คือไฟใหม่ของบังโคล่านะครับก็เพิ่งต่อไปนะถ้าใครอยากรู้ว่าต่อยังไงก็ช่วยคอมเมนต์คลิปนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะแบบ ชำแหละแล้วก็บอกว่าต่อสายยังไงเนาะมาดูแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้คือยังไม่ใส่นะก็คือแบบจะทำเป็นโคมดำเหมือนบักทองเผือกไง ไม่เปิดสวิตช์ทองเผือกไง เนี่ยแบบเนี้ย ชิบ เนี่ยมันเปิดแล้วติดเลยนะ อันนี้คือผมต่อใส่สายเบรกเว้ยแต่อันนี้ผมต่อใส่ ดีเลย์ง่ายกว่าเนาะ เนี่ยเปิดแล้วไม่ติด เนี่ยเปิดใช้ค่อยติดนะว่าจะได้ไม่เปลือง ประมาณนี้มันก็มี step เยอะอยู่นะ อันนี้แบบไหลแล้วก็ แบบเปิดแบบนิ่งแบบกระพริบ แบบไหลแบบนิ่ง แบบนิ่ง แล้วก็แบบไหลแล้วก็แบบกระพริบ งงไหมเดี๋ยวถ้าใครอยากดูนะก็ช่วยคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวจะต่อให้ดูว่าผมต่อยังไงเนาะต่อง่ายอยู่เมื่อกี้ก็ดู YouTube มาแล้วก็ต่อนะ แล้วก็ต่อใส่อันนี้เป็นสวิตช์มันต้องมีสวิตช์ด้วยนะเป็นสวิตช์3ระดับไว้ทุกคนตัวนี้มันจะมี3ระดับมีต้นกลางปลายประมาณนี้ ใช่ก็ประมาณนี้แหละ มีเหลี่ยมมากคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะแล้วก็บักโคล่า ก็ประกอบแล้วนะตั้งแต่ไปไอทริปหาดคำสมบูรณ์เนาะทริปท่านโซจอ
แฟนต้า
ฮะ
มันชื่อแฟนต้า
ก็บักแฟนต้าไง
เธอบอกว่าโคลา
บักแฟนต้าบักทองเผือก บักโคล่าแล้วก็บักเงิน แล้วก็มีบักอะไรอีก บักดก <laughs> บักดกก็อยู่ร้านช่างโจนะครับก็ให้ช่างโจชำแหละว่าบางตัวก็ขายไม่ได้นะประมาณนี้แหละถ้าใครอยากดูประกอบเดี๋ยวคลิปนี้จะมาประกอบให้ดูนะครับว่า ตัดแผงคอแล้วทรงจะหล่อยังไงนะเดี๋ยวจะใส่บังโคลนใส่อะไรให้ดูเนาะ น่าจะได้ขี่นะถ้าใครอยากให้ผมใส่ท่อหนูก็ได้นะท่อหนูก็มีเนาะ เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวใส่นะเพราะมันอันตรายไงยุคนี้เนาะท่อระบาดแบบ เดี๋ยวเกมบ้างแต่ก็ไม่ได้เกมหรอกช่วงเนี้ย ไม่ได้เจอพ่อเนาะไม่ได้ไปไหนอยู่แต่บ้าน ใช่โอเคเดี๋ยวขอตัวไปประกอบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ่ายให้ดูเดี๋ยวไปเอาบางคนเนี่ย ไปเฮ้ยเดี๋ยวนี่โคมดำทุกคน อันนี้คือโคมดำนะผมก็ทำสีธรรมดานะไม่ได้รองพื้นอะไรอะ เป็นดำด้านเอ้ยดำเงานะ เฮ้ยแตกแล้วอะ เฮ้ย อุ้ยเราต้องพ่นใหม่แน่ เนี่ยแตกหมดแล้วอะ เราต้องรองพื้นไว้ทุกคน ยีดไม่ทนเลยวะมันต้องเป็นดำด้านปะ ไม่รู้หรือต้องขัดก่อนใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะว่าทำโคมดำยังไงนะผมก็ลืมแล้วอะตั้งแต่ทำบักทองเผือกเนาะนุ่นก็ใช้งานมันทนเลย ใช่อันนี้ก็ของบักโคลานะของดีม มันต้องตัดตรงนี้ออกเว้ยทุกคนตัดตรงนี้แล้วก็ใส่โปรเจคเตอร์ได้มันต้องแปลงนิดหน่อยนะ ใช่ แล้วก็มีสระน้ำนะครับช่วงนี้ร้อนมากมีสระน้ำเดี๋ยวจะเอารถลงไปไหม ไม่หรอกก็เพิ่งเล่นไปนะ โอเคก็คลิปนี้ไม่มีอะไรครับเป็นคลิปชิวๆหลังจาก
เล่นโชว์สักคลิปไหม
ไม่เราไม่เต้นให้เธอเต้นไง
ไม่ถึงบอกเล่นเล่นฝา
อ๋อนึกว่าเต้น เอาบางคนกัน และนี่ก็เป็นบังโคลนดาร์กอายนะครับ นี่น้ำยาเคลือบเงา ใช้ดีครับไม่ต้องล้างแนะนำเลยไม่ต้องล้างรถนะเอามาก็เช็ดไปเลย เนาะ แล้วมันก็จะเงานะทุกคนนะ รถไม่ต้องล้างนะคือผมไม่ค่อยล้างรถนะเพราะว่าขี้เกียจไงเช็ดเอาไม่ได้ขี่ไปนานเนาะ ขี่แถวบ้าน เอาไว้ถ่ายคลิป ประมาณนี้เนี่ย อันนี้ก็เป็นบังโคลนหลังนะผมก็ตัดประมาณนี้ ไม่รู้ว่าใส่ไหมก็นั่นแหละอยากใส่นะ ใส่ไหม
ใส่เลย
ไม่ใส่ก็ได้นะ ถ้าไม่ใส่อ่ะมันก็ไม่เป็นไรนะเพราะผมมีกันอันนี้ไงมีกันดีดอ่ะมาดูแล้ว นี่มาดูมีกันดีดนะทุกคน โอเคก็เสร็จเรียบร้อยครับเป็นไงบางคนผมว่ามันกดไปนะเดี๋ยวนั่งดูข้างๆแล้วกัน เนี่ยแล้วก็ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งไว้ทุกคนมาดูนี่ ก็คือผมอัปเดตอันนี้มาเห็นไหม อะไรครับเนี่ยสายระบายสองอันคู่อ่ะเฟี้ยวไหม ดูใกล้ๆนะสองอันคู่อ่ะ อันนี้ผมทำอยู่ที่ร้านซังโจนะครับเพราะว่าปกติเราก็ทำใส่บักโคล่าเนาะเฮ้ยไม่ใช่บักแพนต้าผมเราหลงละมีหลายคันประมาณนี้เลยที่แรกนะผมว่ายูทูบเบอร์มีรถหลายคันมันก็ มันเยอะจำไม่หมดแต่พอตัวเองมีเนาะมันก็แบบ ไม่ต่างกันเยอะไปอ่ะผมว่าแต่ก็แล้วแต่ความชอบนะผมก็อยากได้ LED ด้วยอยากได้หัวเถิกด้วยอยากได้ดีมด้วย มันก็แบบแล้วแต่ความชอบอ่ะผมชอบหลายคันเนาะ FC ก็มีหลายคนด้วยก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราไป test รถกันเนาะว่า จัดทรงมาแล้วมันจะวิ่งไหมก็นั่นแหละมันก็ไม่เกี่ยวหรอกก็แค่อยากวิ่งให้ทุกคนดูอ่ะเผื่อทุกคนคิดถึงเนาะโอเคเราก็จะมา test โช้คนะครับคลิปนี้เราไม่ได้มา test ความแรงนะความแรงก็นั่นแหละอีกเรื่องนึง แต่คลิปนี้ไว้เราก็จะมาก็ test ยกนั่นแหละ test โช้คประมาณนี้คลิปนี้อาจจะอันตรายหน่อยนะไม่ควรลอกเลียนแบบเราควรมี safety นะครับนี่ล่าสุดก็เพิ่งใส่สายระบายมา มันน่าจะแบบทนความร้อนนิดหน่อยเนาะทำให้เครื่องอ่ะ ระบายความร้อนได้ดีขึ้นอ่ะที่จริงผมก็เลื่อนมาเห็นใน TikTok นะแบบพี่เขาว่าเอ้ยทำไมต้องเป็นรถทำลูกที่แบบใส่สายระบายรถเราก็มีความร้อนเหมือนกันเราก็ควรใส่เหมือนกันเนาะผมก็จัดเลย2รู ผมก็ทำที่ร้านช่างโจรครับใครอยากรู้ราคาก็นั่นแหละ300ไม่ได้บอกให้เม้นหรอกก็วันนี้ส่วนคันนี้นะครับก็เป็น50 มิลเหมือนเดิมมาแหละถ้าอยากให้ไล่ก็นั่นแหละ ก็คอมเมนต์เรื่อยๆเดี๋ยวจัดให้ดูเนาะสำหรับใครแบบติดตาม50 มิลเว็บตัวใหม่2021ใครอยากแบบ อยากทำตามอะไรต่างๆเนาะก็ผมก็ได้ทำทุกคลิปบางคลิปอาจจะไม่ละเอียดเนาะถ้าอยากรู้ก็คอมเมนต์ถามได้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราไปเชงกันดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลามืดแล้วเนาะ โอ้รถมาเรื่อยๆแล้ว 10 ล้อโคตรเยอะเดี๋ยวรอ10 ล้อไปก่อน รู้สึกว่าโซ่มันเป็นยานๆเนี่ย เนี่ยเรากระชากแรงทุกคนยานเลยเห็นไหม โอ้อันนี้รับไม่ไหวนะไอตัวกันช้ำมาทุกคนทำให้การยึดเกาะของน็อตไม่ค่อยดีอยู่เนาะก็ประมาณนี้มาดูใกล้ๆแล้วดูอีกรอบดูโซ่ผมว่าน่าจะยกล้อออกตัวไม่ได้แล้วแหละคลิปนี้ก็ประมาณนี้ เป็นไงให้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ ใครใส่ก็ดีนะตัวเนี้ยกันช้ำมาดีทำให้ตรงนี้ไม่เป็นรอยแต่ข้อเสียคือ ทำให้มันไม่ค่อยอยู่อะ ถึงอันนี้จะแน่นขนาดไหนแต่ก็ไม่รู้ว่ามันขยับได้ทุกคนเห็นไหม เนี่ยมันกระชากแรงเกินนะทุกคนเราแบบไม่ได้ช่วยยกเนาะเราแบบนั่งแล้วก็ยกอ่ะ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะก็นั่นแหละโอ้ ลิ้นพันหวานนั่นได้จัดหลายช็อตอ่ะ ถ้าใครชอบนะครับบักเงินอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ทุกคนคลิปนี้ก็ได้ประมาณเท่านี้ ถ้าอยากให้ใส่ท่อหนูก็ช่วยคอมเมนต์นะมาดูท่อเจมแล้ว เผื่อใครแบบอยากดูว่าพี่ใส่ท่อเจมยังไงเนาะอันนี้เป็นท่อเจมตัวเก่านะผมก็ทำการใส่คอของท่อ MSR มาใส่เนาะเนี่ยเห็นไหมมันจะหลบฟักเท้าอ่ะ แต่ถ้าเราเชงเตรียมระบบไว้ทุกคนเราจะได้ทำการถอดฟักเท้าเนาะมันก็จะสวยอีกแบบอ่ะ แต่ว่าคันนี้ผมว่าจะเน้นใช้งานไว้ทุกคนทีแรกผมว่าจะทำใส่ประกวดเนาะมาดูชุดหน้าชุดหน้าก็จะเป็นชุดของ125มาแปลงใส่ประมาณเนี้ย เดี๋ยวก็มีคนถามอีกพี่แปลงยังไงก็แค่เปลี่ยนบูทเนาะ ทุกล้ออ่ะมันสามารถใส่กันได้หมดอ่ะมันต่างกันแค่บูทแล้วก็จานตรงกันไหมปั๊มประมาณไหนเนาะ ใช่อันนี้ก็คือมันใกล้เคียงกันไงปั๊มก็ใกล้เคียงกันเนาะก็ถือว่าใส่ได้ ประมาณนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเนาะ รถก็ ถามว่าเอาไปลงประกวดได้ไหมก็ไม่สุดอ่ะจริงไม่สุดปั๊มอะไรเหลือปั๊มเนาะผมว่าอยากใส่ปั๊ม81ไว้ทุกคนแต่อยากได้เป็นปั๊มแท้อะ ไม่รู้ว่ากึ่งตรงนี้เราเอาปั๊ม81มาติดได้ไหม ปั๊มเดิมอ่ะมันทนอยู่แล้วทุกคนด้วยปั๊มเราโคตรร้อนเลย โอ้คือแบบร้อนจัดเลยทุกคน ถ้าใครอยากให้ใส่ดำนะก็ไม่รู้อะอยากใส่บักทองเผือกมากกว่านะว่ามันก็เป็นปั๊มของ M Slash แล้วก็ใส่เป็นดำน่าจะสวยอะแต่คันนี้ก็นั่นแหละประมาณนี้แหละ ค่อยๆไล่ไปเนาะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะมีอะไรก็คอมเมนต์เช่นเคยก็ไปแล้วก็ฝากติดตาม Facebook เพื่อนใหม่สักคนนะครับก็ TikTok นะกายก็ประมาณนี้แหละคลิปนี้ไม่มีอะไรก็แค่มาอัปเดต เงินเฉยๆว่าทำอะไรไปแล้วก็ส่งไปทำที่ร้านช่างโจนะ ก็หมดไป2อย่างก็แค่โชคแล้วก็สายระบายมาเนี่ยไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ไปแล้วจุ๊บ